เอโยสวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นแมพไสลด์เดอร์นะครับวิธีเล่นก็ง่ายมากครับเด็กอนุบาลยังรู้เลยคือให้กดข้างบนตรงนี้แล้วก็กดสิ่งของที่เราจะให้สไลด์ลงไปอ่ะเออกดไปแล้วมันจะให้เราวางเว้ยเรามาวางตรงนี้ก่อนดีกว่าตรงนั้นคนเยอะชิบหายเลยเสร็จแล้วก็กด E เพื่อไปมันถ้าเราไม่กดมันก็มีเวลานับข้างบนนะโอเคใกล้ถึงแล้วถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรเนี่ยผมเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นแล้วมาทำคลิปเลยอ่ะโอเค เออหมุนเฮลิคอปเตอร์เลย เอ้าไอ้เชี่ยโดนบังโอ้ความเร็วตกเลยเฮ้ยไปได้ไกลอยู่นะไม่แย่เหลือแค่นี้แม่งยังไปอีกอ่ะเฮ้ย เฮ้ยกูผ่านเลยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยทีเดียวกูผ่านเลยเหรอไม่ใช่ทีเดียวเดี๋ยวกูไปแอบเล่นมาครับคือผมมีเงินคูณสองอยู่นะจริงๆผมสุ่มมาเนี่ยสุ่มมาจากตรงเนี้ยมันมันสุ่มได้ทีนึงแล้วผมสุ่มสุ่มได้เงินคูณสองเว้ยก็เลยได้เงินเยอะกว่าเดิมเดี๋ยวผมปลดล็อกอะไรบ้างวะมีเงินพันแปดซื้อไอ้นี่ได้ rocket ซื้อไปเลยเป็นจรวดเหรอวะไหนดูดิใช้จรวดลองขึ้นหน่อยดิมันบินได้เปล่าวะจรวดเนี่ยไม่น่าได้มั้งสภาพนี้ดูดิแม่งจะรอดไหมผมใช้แค่เตียงแม่งยังรอดเลยนะโอ้โหโคตรตึงไปแล้วสไลด์ลงไปแล้ว อ้าวไอ้เชี่ยแตกตั้งแต่ด่านแรกเลยมั้งเนี่ยเรียบร้อยยังไม่ยังไม่ทันไปไหนเลยอะแตกตั้งแต่ด่านแรกเลยเออเหลือได้ตัวตายไม่แน่กูเอ้ยไปไกลอยู่ เอ้ยโอ้โหผมตายเลยนะโดนอีกทีหนึ่งอะโดนไอ้แท่นนั่นอะ เชี่ยตกแมปโอ้โหเรียบร้อยมันมีอะไรอีกวะดูแป๊บหนึ่งเอ้ยเรือตกปลาคืออะไรวะน่าสนใจซื้อมาดิเรือตกปลากันเลยโอ้โหชื่อใหญ่จังวะเออไปเลยอันนี้น่าสนใจจริงๆนี่ขับได้เชี่ยไปเลยขับขับได้เปล่าไม่เห็นได้เลยหลอกลวงเอ้ยได้นี่หว่าแล้วนี่อะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนมาเกาะเรือกูแล้วมีสไปเดอร์แมนมาเกาะเรือผมอะมันติดหนึบเลยกูจะรอดูความตายของมึงมันจะตายเปล่าวะ โอ้โหเออไอ้เหี้ยปลอดภัยมากเรือกูคนขับหายก่อนเลยเรือยังไม่หายนะคนขับหายน่าจะไม่รอดแล้วแหละเออได้อยู่ได้อยู่ดูวิธีรอดละสไลด์หลบ นี่ไงมือโปรจัดเชี่ยเออยังไม่ตายแต่ความเร็วตกความเร็วหายหมดเลยเสียดายอย่าอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนแท่นขอร้องโอเครอดละผ่านแล้วมั้ง เรียบร้อยอ่าอย่าบอกนะไปไม่ถึงอ่ะโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยถึงอยู่ได้มาตั้งเจ็ดร้อยเหลือแค่คนขับก็ผ่านได้วะเฮ้ยมีปราสาทด้วยคืออะไรวะกูเพิ่งได้มาเอาเลยโอ้โหเชี่ยนี่ปราสาทมึงเหรออย่าอย่าอย่าลื่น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 นั่งตรงไหนเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามีตรงไหนปลอดภัยเลยวะตรงนี้แล้วกันไอเชี่ยสไปเดอร์แมนมาอีกแล้วมึงอยู่ฝั่งนู้นไปแล้วกันเอ้ยมันกดเอ้าไอเชี่ยลืมไปมันมีนับเวลานี่หว่าเอ้าติดบ้านใครวะเนี่ยเออปราสาทกูล่มเออดีจริงๆไม่นะปราสาทกูยังไม่ทันไปไหนเลยล้มแล้วอ่ะเอ้าจะอยู่ข้างบนนั่งดีเฮ้ยเออเรียบร้อยเรามีบ้านเป็นโล่กำบังว่ะไม่ต้องกลัวแล้วล่ะเออไปนำไปเลยไอ้บ้าน เออไม่ต้องนำละกูล่วงละรอบที่สองละที่กูถลายออกมาเนี่ยดีจริงๆเลยเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มถึงจะเหลือแค่นี้เราก็รอดได้นะรอดูเดี๋ยวผมจะรอดให้ดูไปทางขวาหน่อยเออนี่ไง อือเกือบตายไอ้เชี่ยอย่าอย่าโดนโอ้โหเชี่ยนิดเดียวเกือบตายแล้วอย่าโดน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  อือกูตายได้ตังค์มาตั้งสองร้อยเฮ้ยมันมีรถด้วยนี่หว่าขอลองรถหน่อยดินี่แน่ขับได้วะไป let's go เอ้ยแล้วใครมันบังวะเฮ้ยเฮ้ยมึงก็กดไปดิเฮ้ยเฮ้ยไหนๆเราก็ลองไปอยู่บ้านเดียวกับคนอื่นดีกว่าไปไปไปดูดิเราจะรอดไหมบ้านมันก็ใหญ่นะเว้ยเรือกูใหญ่ยังไม่รอดเลยคนขับร่วงก่อนอ้าวอ๋อมัน reset map อ่าแล้วแล้วแล้วตูล่ะชิบหายละเฮ้ยมันเดินกลับได้ไหมโอ้โคตรช้าเลยเสียเวลาสไลด์ลงก็ได้ไปเฮ้ยมันเปลี่ยน map ใหม่โอ้โหเป็นลายเลยลายตาเออกูตายไหมเนี่ยขนาดมาตัวเปล่าแล้วเนี่ย เอ้าไอ้เชี่ยไม่สไลด์ขึ้นวะเกือบละโอ้โคตรไกลโออันนี้ <laughs> ไม่ถึงจริงๆว่ะ Can Dive Robot Robot คืออะไรวะไหนดูดิซื้อมาเลยซื้อแม่งให้หมดอะรวยเฮ้ยแล้วใครมันเกาะกูเนี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมันเกาะกูปล่อยเออขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเอาไอ้นั่นมาจากไหนวะสลิงอะอยากได้วะไม่รู้อะตอนนี้ขึ้นเรือก่อน let's go รอบนี้ผมว่าผ่านวะเรือไม่ใหญ่มากเอ้ยมันมีให้รับเงินนี่หว่านี่ไงรับได้มีสลิงด้วยอ่าได้สลิงมาละรับตรงนี้นะครับตรงรูปไอ้ของของขวัญอะ เอ้าเปิดมาเรือกูก็ล่มแล้วมั้งเนี่ยเออจริงด้วยไม่เคยมีรอบไหนที่กูไม่หลุดออกจากเรือเอาจริงๆแม่งหลุดตลอดเลยมั้งเนี่ยไม่เป็นไรเราก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ขอแค่ไม่โดนสไลด์รอบนี้ผมก็ไม่ตายเออเนี่ยผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูจะผ่านก็เวอร์ไป เออยังไม่ตายยังไม่ตายเฉียเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเฮ้ยจ้าอืมเฉียวจัดผ่านแล้วผ่านได้ไงวะมาตัวเปล่าแล้วเนี่ยกูไม่ต้องใช้เรือแล้วมั้งมาตัวเปล่าแม่งก็ผ่านได้เฮ้ยผมไม่ได้สลิงมาเว้ยไหนขอลองหน่อยดิเดี๋ยวจะไปยิงให้โดนคนก่อน เอา <laughs> เอาเชี่ยอะไรเนี่ยโดนลากโอ้โอ้ไว้นะปล่อยก่อนเชี่ยบั๊กเลยเออเครื่องบินว่ะเครื่องบินเกาะไปกับเครื่องบินดีกว่ามีเครื่องบินด้วยไปขึ้นไปกับมันดีกว่าติดบ้านอีกแล้วโอ้โหเครื่องบินกูต้องเกาะส่วนนี้ถึงจะรอดผมเชื่อเชื่อมั่นไป let's go เอาไอ้เชี่ยมันลีมันลีเครื่องบินแล้วกูอะเฮ้ยโอ้โหมันลีเครื่องบินทำไมเดี๋ยวมันลีได้ไงก่อนโอ้กูไปตัวเปล่าอีกแล้วร่างกายฟาร์มเงินเอ้ยผมเห็นบ้านละบ้านแม่งเด้งไม่หยุดเลยเฮ้ยมีครอบโอ้กูตามีเงิน สองพันเก้าร้อย แล้วนะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวซื้อรถบัสมาดีกว่ารถบัสน่าสนใจไปเลยรถบัสไหนดูดีโอ้เช็ดไข่นี่รถบัสมึงเหรอไปรถบัสเลโก้ let's go ไม่ใช่ว่าคนขับแม่งหลุดก่อนตลอดนะเว้ยมันจะเกินไปละให้กูได้แบบมีชีวิตในรถบ้างไอ้นี่ก็จะเกาะอย่างเดียวเลยอ๋อชิบหายละเคได้เอ้ยนั่งนั่งนั่งไอ้ชิกูหลุดรถ <laughs> ทำไมกูไม่นั่งวะเออไม่เป็นไรเกาะรถได้อยู่เกาะรถบัสได้อยู่ไม่เป็นไรผมไม่รอดผมรอดดิไม่รอดอะไรล่ะเดี๋ยวนี้มันเกาะจริงไหมเนี่ยสลิงกูยืดแล้วนะเฮ้ยเออเรียบร้อยรถบัสกูตกตายเอ้ยยังไม่ตกไม่ตกได้ไงวะเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมสลิงกูยืดจังเลยเออตายแล้วผมอะรถบัสแม่งยังอยู่อีกอะกดนั่งไม่ติดเอ้ยเอาใหม่รถบัสแม่งรอดรถบัสแม่งดีจัดไปเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าแม่งผ่านได้วะ let's go เอาไอ้เชี่ยบ้านมึงกวนตีนจังวะแม่งสร้างแบบมาบังอะเชี่ยนี่ไปเราสร้างใหม่กันแหละไม่งอมันกวนตีนเราเคไป let's go ผมว่ารถบัสรอดว่ะรอดแน่นอนแข็งแกร่งคันเนี้ยเอ้ยดีจริงของดีจริงอันนี้เออสไลด์รัวๆหมุนรัวๆแต่คนขับไม่ร่วงอันนี้ถือว่าดีจัดเพราะกูร่วงมาตลอดเลยเอ้าไอ้เชี่ยไม่ร่วงแต่ร่วงแมปดีจริงๆเลยชีวิตกูไอ้รอบแรกที่ไปแม่งไม่ร่วงพอกูขึ้นมาร่วงเลยคืออะไรวะเฮ้ยเรือเรืออะไรวะน่ะโอ้โหเชี่ยไปโคตรไวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจว่ะเรือลำนั้นไปได้เวลาแก้มืออีกรอบหนึ่งมันจะร่วงอีกเปล่าวะคือผมร่วงแมปอ่ะมันมันเด้งอ่ะมันเด้งไปทางขวา เออนี่ไงไอ้เชี่ยไปขวาอีกแล้วเออแล้วกูหลุดออกมาอีกแล้ว <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยรถบัสกูก็ยังอยู่คนขับกูหลุดออกมาแล้วเออเหลือแต่ตัวกับหัวใจโอ้ชีวิตกูกับแบบนี้เออกูตายไหมเนี่ยเอ้ยไม่ตายผ่านได้นี่คือแบบตึงจัดเลยเออนี่ไง double เด้งเลยกูตายมันเด้งไปข้างหน้าแล้วมันก็เด้งกลับมาหลังแล้วก็โดนอีกอันหนึ่งแล้วก็ตายมาเป็น combo เลยพอแล้วกับรถบัสเอานี้ดีกว่า shop เป็นร้านค้านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยชีวิตกูได้ไหมร้านค้าร้านนี้แล้วนี่อะไรรูปโจรเหรอร้านค้าเขาติดรูปโจรกันด้วยเหรอดูดิว่าร้านค้ามันจะรอดไหมเฮ้ยมีคนเอาปราสาทมาเลยวะบอกเลยเพื่อนนายไม่รอดแล้วแหละเอาปราสาทมาเพราะนายจะตายตั้งแต่ด่านแรกเลยเราลองมาแล้วรอดูมันดีกว่ามันจะแตกแต่ด่านแรกเลย นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วนั่นไงแตกเรียบร้อยกลายเป็นส่วนเลยเฮ้ยแต่แต่ร้านค้าเราแบบแข็งแกร่งอยู่นะไม่แย่นะเนี่ยคนขับไม่หลุดตั้งแต่ด่านแรกคือของดีบอกเลยเออนี่ไงกูเริ่มหลุดละอย่างน้อยก็หลุดหลุดด่านสองอะยังไม่ตายยังรอดอยู่ไปด่านสามละเฮ้ยมาดีว่ะรอบนี้มาดีจัดเอ้ยไม่ดีแล้วยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่เฮ้ยรอดเชียร์ของดีของดีจัดเรียบร้อยผมรอดได้มาเท่าไหร่วะเก้าร้อยเชียร์ร้านค้าดีเฮ้ยนี่อะไรอ่ะไปไปเล่นกับมันดีกว่าเฮ้ยไม่ไม่เอาดีกว่าขึ้นสปีดโบ๊ทดีกว่าของดีเลยแค่ออนเซ็นนั่นแหละผมว่ารอดผมว่าไม่รอดละไม่มีที่นั่งชิบหายแล้วเอ้ยนั่งตรงนี้เออไปเลยสปีดโบ๊ทจะรอดป่าวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแปลกๆละ สปีดโบ๊ทมึงบินได้คืออะไรวะ เดี๋ยวมันบินได้ไงมันบินได้ไงก่อนเดี๋ยวกูเริ่มงงละเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่เหรอวะโอ้โหแม่งผ่านโคตรง่ายเลยเดี๋ยวมึงโปรไปเนี่ยโปรบินไปเนี่ยหรือว่ามันบินได้วะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆเฮ้ยได้อะไรมาได้ยามานี่เดี๋ยวสปีดโบ๊ทมันบินได้เหรอวะอ่ะ map เปลี่ยนอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยสร้างสปีดโบ๊ทใหม่ดิขอลองใหม่เพื่อความชัวร์นายสร้างสปีดโบ๊ทใหม่หน่อยรอเขาสร้างก่อนเออนี่ไงมาแล้วมาแล้วถ่ายรูปไปทำปกคลิปก่อนเอ้าไอ้เชี่ยกูเด้งออกเรือไอ้สัตว์มัวแต่ถ่ายรูปโอ้โหเออผมไม่รู้นะว่าเรือมันบินได้ไงอ่ะอยู่ๆมันก็แม่งมันไม่เหมือนแบบเรือปกติแม่งบินไปเลยอ่ะไอเรือลำนั้นอ่ะเออไม่เป็นไรเราขึ้นบ้านคนอื่นคนอื่นดีกว่าเฮ้ยแต่บ้านนี้หลังใหญ่นะน่าจะรอดอยู่แต่อาจจะตก map ก็ได้มันเปลี่ยนด่านแล้วนะมันมีที่สไลด์ใหญ่มาใช่ป่าวะเออใช่ เออนี่ไงไอ้เชี่ยบ้านแตกไหมเนี่ยต้นไม้ยังแข็งเฮ้ยก็ยังรอดอยู่ ถ้าคนขับร่วงนี่คือแบบเป็นบ้านที่แย่มากถ้าไปด่านสองได้นี่ก็แจ่มละผมยังไม่เห็นวี่แววด่านสองเลยนะเออแม่งก็ติดอยู่อย่างนี้แหละไม่ไปไหนสักทีบ้านหลังเนี่ยก้อนหินก็เยอะเหลือเกิน เอ้าแล้วกูร่วงมาแล้วไงเออเรียบร้อยไม่เป็นไรอย่างไรก็ไปเร็วขึ้นวะ เออโดนไปทีหนึ่งสองดอกแล้วเจ็บเลยกูแต่ว่าผมว่าผมรอดวะ ยังไงก็รอดหิวเลือดเลยเอ้ยผมรอดแน่นอนผมว่าผมรอดโอกาสรอด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่ออย่างนั้นถ้าเราไต่ขอบไปเรื่อยๆบอกเลยว่ารอดร้อยนี่ไง easy easy จัด easy ไงนี่ไงผ่านละเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวผมจะได้ลูกโป่งแล้วอีกสามสิบวิมันทำอะไรได้วะลูกโป่งอ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่าอย่างแรกซื้อเรือใหม่ดีกว่า หกพันห้าร้อย คืออะไรว่าเรือแมวมันไม่ใช่เรือดิมันเป็นรถแมวรถแมวอ่ะได้รอก่อนขอเวลาเก็บตังค์ใช้ตัวเปล่านี่แหละ เอาไอ้เชี่ยเลือดลดตั้งแต่ตอนแรกเลย โอ้โหเจ็บหนักอันนี้ หัวกระแทกหินหลบหินก่อนจะได้ไม่จะได้เลือดไม่ลดเอ้ยเหินสูงจังอะเฮ้ยเชี่ยแรงกว่าเรืออีกเอาจริงตัวเปล่านี่แหละโคตรดีด่านนี้ เอ้าอย่างเจ็บเลยเมื่อกี้นี้โอ้โหกูเจ็บหนักมากตอนนี้กูไม่ไหวแล้วอย่าโดนอีกรอบนึงก็พอขอร้องเฮ้ยรอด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 ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยโคตรโล่งอ่ะรอดแล้วเข้าเลยโอเคได้เรือแมวมาละเรือแมวอะไรล่ะรถแมวดินี่รถแมวไหนดูดีอ้าวไอ้เชี่ยขาดเงินนี่หว่าลืมดูขอโทษเอาใหม่ลองลูกโป่งด้วยใช้ตัวเปล่านี่แหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรือเรืออะไรอ่ะเครื่องบินเครื่องบินเจ็ตอ่ะไปด้วยไปด้วยเออ let's go โอ้โหเชี่ยเอ้ยเอ้ยมันไม่แย่นะดีกว่าสปีดโบ๊ทอีก ไปโคตรไวโอ้โหหมุนได้ด้วยไอ้เชี่ยเครื่องบินมันมีที่ไหนทำได้บ้างวะแบบเนี้ยเออไอ้เชี่ยออกอวกาศเลยกูบอกเลยว่าเครื่องบินลำนั้นไม่มีไม่มีลำอื่นทำได้อะหมุนได้ด้วยไหนลองขึ้นลำนี้ดิเอ้ยไม่เอาดีกว่าผมไปเรือไม่ผมไปตัวเปล่าดีกว่าแม่งยังไวกว่าเลยขาดเงินแค่ร้อยเดียวเองไป let's go มันหลบได้นะมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตัวตัวเปล่าผมอะแต่ไอ้พวกเรือมันหลบไม่ได้กากอะไรวะน่ะรถบัสบินได้นี่ไงโคตรสบายบอกเลยใช้ตัวเปล่าแต่เจ็บหนักหน่อยเดี๋ยวฮิวก่อนถ้าผมเหินอีกรอบนึงบอกเลยผมจะ slow motion อยู่บนอากาศ เออนี่ไง slow motion ละก็เคลียร์แล้วเออผ่านอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวเปล่าผ่านตลอดเลยไม่ต้องมีเรือแล้วมั้งไปไหนขอลองดิอันนี้เป็นคันสุดท้ายละเพราะกูขี้เกียจเล่นละนี่ไงอ้าวไอ้รถแมวเอ้ยมันคือแมวเรือแมวดิรถแมวอะไรแมวอะไรวะจำไม่ได้ที่มันเป็นมีมอะใช่ป่าวะไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันไหมนะช่างมันแล้วกัน let's go แมวเหมียวเอ้ยแล้วใครมันอะไรวะเนี่ยใครมันสร้างบังกูวะเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่ก็ได้ไป let's go อยู่ข้างหน้าเลยอยู่บนหัวแมวน่ารักตัวมูลตะมิดูดิแม่งจะรอดถึงไหนแมวตัวนี้อ้าวเปิดมากูก็ติดแล้วเออตาย นี่เอาตูดชนด้วยเป็นไง แล้วก็ขึ้นกูตายไหมเนี่ย <laughs> นั่นไงไอ้เหี้ยกูเพิ่งมาได้นี่ได้ไม่ไม่ถึงครึ่งทางแบบเหลือแค่หัวแล้วอะโอ้ด่านนี้แบบยังไงอะของใหญ่ไม่ดีเท่าไหร่เหลือแค่นี้ละเออแบบเปลี่ยนอีกเจริญจริงเอาใหม่อีกรอบหนึ่งแก้มือน้องแมวมีใครจะขึ้นเปล่าขึ้นน้องแมวเอาไม่มีใครเลยมีมีแต่คนสนใจเครื่องบินว่ะเครื่องบินมันบังผมอะมันบังอะไปเอาไอ้เชี่ยขึ้นดิเฮ้ยเฮ้ยนั่งนั่งนี้ดีกว่าน่าจะดีเฮ้ยด่านนี้ด่านอะไรวะด่านอะไรใส่ลุงเหรอเออใส่ลุงจริงด้วยโอ้โหเรนโบว์ อะไรวะน่ะไอ้เชี่ยเครื่องบิน <laughs> เครื่องบินเครื่องบินหรือบูมเมอแรงวะน่ะโอ้ไม่กอดไปละบินไปละแมวกูก็บินเหมือนกันเฮ้ยมันบินได้จริงว่ะเครื่องบินลำนั้นอ่ะเชี่ยแล้วทำไมแมวกูเหลือแค่นี้เอ้ยมึงก็เกินไป เออไอ้เชี่ยแม่งทิ้งคนแล้วแมวกูชิบหายละมันมันทิ้งเจ้าของกูตายไหมเนี่ยกินเลือดก่อนเออเพิ่มเลือดเออไอ้เชี่ยมันไม่เด้งขึ้นได้ไงวะเดี๋ยว เออไม่เด้งอีกแล้วเออกูตายดีกว่าไอ้เหี้ยโดนขนาดนี้ เออโอเคสำหรับแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่สไลด์ลงไปแล้วก็ผ่านด่านแล้วก็เอาตังค์มาซื้อเรือใหม่ๆนะครับนี่อันนี้คือเหมือนเป็น quest มันจะมันเป็น quest อะเอออันนี้ต้องใช้เงินหมื่นห้าต้องสะสมเงินให้ได้หมื่นห้าพันถึงจะได้เรือตัวนี้เอ้ยเชี่ยแล้วใครมันอะไรวะเนี่ยแล้วกูมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยกูกำลังปิดคลิปนะเฮ้ยเออไม่เป็นไรอะให้มันไปอะเอาเป็นว่าก็คือปลดล็อกเรือไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไงอะเออมาเล่นอะมาเล่นแล้วก็ได้ตังค์ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมีแค่นั้นแหละ <laughs> ก็เป็นแบบสนุกสนุกดีมันก็เพลินดีนะแล้วกูออก map ได้ไงก่อนคืออะไรวะเดี๋ยวทำไมผมมาอยู่นอก map ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะครับก็บ๊ายบายไปละ